อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องสำคัญ แต่มันคือการหยุดทุกข์ในเรื่องที่มันไม่สำคัญ เชื่อลุงตี่ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยคนเราจะละสายตาไปจากสิ่งที่สำคัญบางอย่างไป เรามักจะพบตัวเองว่าจมอยู่กับความกังวลเล็กๆน้อยๆความพ่ายแพ้เล็กๆน้อยๆและสิ่งที่รบกวนสมาธิเรา ซึ่งโดยภาพรวมแล้วมันมีผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นต่อเป้าหมายสูงสุดที่เรามี ต่อเป้าหมายของความสุขที่เรามี แต่เมื่อเราเรียนรู้มากขึ้น ประสบการณ์เรามากขึ้น เราก็จะตระหนักถึงแม้ว่าเราต้องทำกับงานที่เราเห็นว่ามันมีความสำคัญก่อน งานที่มันสามารถขับเคลื่อนเราไปสู่เป้าหมายลุงตี่ยังต้องเรียนรู้และก็ละทิ้งสิ่งเล็กๆน้อยๆอยู่ ที่สำคัญก็คือสิ่งเหล่านั้นที่มันก่อให้เกิดความเครียดและความทุกข์โดยไม่จำเป็นลุงตี่จะตัดทิ้งไป การตัดสินใจที่จะเลือกอย่างมีสติ เราต้องยอมรับปฏิกิริยาของเราต่อความท้าทายของเรา โดยไม่ถูกครอบงำจากความโกรธสิ่งที่ยั่วยุต่างๆ มันเกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่น การมุ่งความสนใจไปในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายเรา แทนที่เราจะมองในเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆนั้น เรามองข้ามมันสิครับลุงตี่พยายามเตือนตัวเองเสมอนะครับว่าลองมองสิ่งเหล่านี้แล้วลองคิดดูว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล็กและมันทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายไหมถ้าไม่ใช่ก็หยุดและเลิกคิดมัน การมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน มันยังหมายถึงการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีในขณะนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ มันคือการค้นหาความสุขในเส้นทางที่เรากำลังเดิน ไม่ใช่แค่เรากำลังมุ่งไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างเดียว แม้ว่าเราจะมุ่งสู่ความสำเร็จ เรายังต้องพบกับความสำเร็จในการทำงานในแต่ละวัน เฉลิมฉลองกับความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ เรียนรู้จากความล้มเหลวของเรา ดังนั้นเมื่อเราก้าวไปข้างหน้า ให้เราเตือนตัวเองว่าให้เรามุ่งความสนใจไปสิ่งที่มันสำคัญ ไม่เฉพาะเรื่องเร่งด่วนนะครับ มาปลูกฝังสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราเนี่ยไม่เพียงแต่ทำงานหนักแต่เราต้องทำงานแบบชาญฉลาด โดยที่เราไม่เพียงแค่วางแผนสำหรับอนาคต แต่ยังใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ลุงตี่อยากสนับสนุนให้ทุกคนยอมรับปัจจุบัน อย่าเสียเวลาและพลังงานอันมีค่าไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่เราจะมุ่งความสนใจของเรา มุ่งสู่ความพยายามของเราที่จะไปสู่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง ทั้งในชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัวของเรา ก่อนจากกันไปนะครับ บอกลุงตี่หน่อยครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้คุณเสียเวลาในช่วงปีที่ผ่านมา คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO